ไปดูดอกไม้ต่อ
อ่ะได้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 
ที่บ้านผมที่จังหวัดพิษณุโลกบอกเลยนะครับว่ามันสวยงามมากๆติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า เอาคุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูมันสวยงามจริงๆฮะ
คุณ นี่ที่ไหนเนี่ย
แคนา คาเฟ่
อืม
อยู่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองสี่แยกบ้านกลางสี่แยกบ้านแสงดาวตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกบอกให้ชัดๆแบบนี้จะได้ไปถูกครับ
อ่า ค่ะ ใช่
เขาบอกว่าที่เนี่ยดอกไม้นานาพันธุ์เริ่มจะเบ่งบานสวยงามแล้วล่ะ
อืม
น้องใบตองดูเด้
นี่อุ้ยสวยจังเลย
คือผมก็บอกไม่ได้นะไอ้ม่วงๆเนี่ยดอกอะไร
ไอ้ม่วง
<laughs> แต่แต่ผมจะบอกว่าที่นี่มีดอกอะไรบ้าง
ๆอ่ะ
ดอกแองเจลิน่าโจลี่เฮ้ย
ไม่ใช่
ดอกแองเจโลเนีย
อ๋อ
ไม่หาผ่านไป
อืม
ดอกต่อมาครับดอกเบญจมาศ
อ่า
นี่และยังมีดอกบิโกเนีย
อ่า
ดอกเข็มอินเดีย
อ่า
ดอกดาวเรือง และดอกแพงพวยหรือดอกกระดุมทอง
อื
แต่ละดอกนะ
ม
เด็ดๆทั้งนั้น
คุณกี่ดอกดี
เฮ้ยผมจัด ไปดูเนี่ยหลายดอกอยู่แล้ว
อ๋อชอบทุกดอก
ดอกเดียวไม่เคยพอ
ค่ะ
เราจะพาไปดูให้ครบทุกดอกเลยครับ
โอ้
เอางี้ละกันเขาบอกว่าอีกไม่นาน จะทำตามสัญญา
เงอเดี๋ยว
ว่าเราจะต้องพาไปดูดอกไม้สวยๆ
ค่ะ รอคุณสัญญาใครไว้
ที่บอกว่าอีกไม่นานแล้วก็สัญญากันเอาไว้คือจะต้องพาไปดูในช่วงเดือนธันวาคม
คือคือยังไง อ๋อ
เพราะว่าอะไรดอกคอสมอส coming soon กำลังจะมาแล้ว
มาแล้ว ค่ะ
ได้ไปชมดอกที่มันสวยงามในช่วงเวลานั้นเนี่ย
อืม
อากาศหนาวด้วยไง
เออดีดีดี
เอ อดีสุดๆเลยล่ะครับแล้วก็ไปถ่ายลงถ่ายรูป
ค่ะ ใช่ไหม
สาวๆเขาชอบ
แล้วคุณนี่รู้ใจสาวๆอีกแล้วนะ
ก็เห็นในโซเชียลเขาชอบถ่ายรูปลงกันไง
โอ้ และนี่คือที่ไหนพิษณุโลก
พิษณุโลก
บ้านคุณ
ใช่
เนี่ยคุณชอบชวนสาวๆเข้าบ้านน่ะจริง
<laughs> ก็อยากจะให้หลายๆคนได้รู้จักบ้านผมผมผมมีความคิดที่แบบว่าอยากจะให้บ้านผมเนี่ยรู้เป็นที่รู้จักกับคนทั่วๆไป
ๆเนี่ย คุณ โอ้ยอย่าให้พูดอย่าให้พูดเลยคุณชนะเอะอะ
เพราะฉะนั้นผมพูดต่อนะครับสวนเปิดให้ชมนะฮะเก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับน้องใบตองครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ในช่วงกลางคืนครับไปได้นะถามว่า
โอ้ยคุณ คุณชวนผู้หญิงไปกลางคืนอีกแล้วคุณชนะ
ไม่น้องใบตองฟังสิที่เนี่ยไปกลางคืนเนี่ยเขามีแสงไฟส่อง
ฮะ อ๋อเหรอ
คุณจะได้ภาพที่สวยงามอีกแบบหนึ่ง
โอ้ ย
แล้วถามว่าเขาคิดค่าบริการแพงไหม
ดีนะ ยังไง
ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบบาทเอง
อืม ค่ะ
แล้วในนั้นนะถ้าคุณเดินชมไปเรื่อยๆแล้วคุณเหนื่อยคอแห้ง
ทำไง
พวกเครื่องดื่มคาเฟ่เขามี
อ่า เขามีโอ้ ดีจังเลยอะไอเดียดีเหมือนกันแล้วช่วงนี้เตรียมแบบเปิดรองรับนักท่องเที่ยวแล้วสำหรับทุ่งดอกไม้ในหลายๆจังหวัดอืมจะพาเข้าบ้านอย่างเดียวเลยนะเราอะนะคะ